เราจะมาคุยเรื่องราวของผู้บริหารที่เขาพูดถึง จีนเปิดประเทศกัน วันนี้ทันหุ้นรวบรวมมาครับ เมื่อวานนี้เราได้คุยเต็มไปหมดเลยนะครับไปที่ AOT ก่อนนะครับ AOT เนี่ยคุณนิตินัยสิริสมรรถการครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน บอกออกมาครับว่าการที่จีนยกเลิก การกักกันโควิดเนี่ยเอาว่ากันง่ายๆผมสรุปเป็นรวมว่าเป็นเปิดประเทศแล้วกัน ก็เขามองอย่างนี้ครับ จะเป็นปัจจัยหนุนช่วงตารางบินฤดูร้อน อ้าวตอนนี้เราอยู่ตารางบินฤดูหนาวนะถ้าตารางบินฤดูร้อนเนี่ยจะเป็นเดือนเมษายนถึงกันยายนเขาบอกว่าจะขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญแต่เบื้องต้นในตอนนี้เนี่ยยังมองภาพว่าจะทยอยเร่งตัวขึ้นแล้วกันเพราะว่าณวันนี้เนี่ยสล็อตการบิน มันถูกผูกอยู่มันจะมีเหลือๆนั่นแหละคุณผู้ชมนะฮะซึ่งไอ้ช่วงที่ผ่านมาพวกประเทศตะวันออกกลางเขาก็มาจองสล็อตการบินกันแล้วนะฮะตอนนี้มันก็ยังมีสล็อตการบินที่อาจจะไม่ได้เป็นสล็อตการบินที่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเอาละถ้าจีนจะมา ก็สามารถที่จะจองสล็อตได้เพราะฉะนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวเลขสล็อตที่จะเพิ่มขึ้น ว่ากันอย่างนั้นนะครับฤดูหนาวอาจจะทยอยขึ้นมาแหละแต่มาแบบโครมไม่ได้นะฮะในเชิงของการบินถ้าจะมาอย่างอื่นนี่รถไฟไทยจีนอาจจะมาได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรถไฟลาวจีนนี่ขออภัยแล้วก็เข้ามาที่ไทย แต่เอาล่ะช่วงนี้ถ้าพูดถึงก็คือว่าสล็อตการบินมีโอกาสในการเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆและคุณผู้ชมรู้หรือเปล่านี่ขนาดจีนยังไม่เข้ามานะ ไตรมาสหนึ่งของ AOT เนี่ยนั่นก็คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมยังไม่ปิดเดือนธันวาคมดี คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าวันนี้ผู้โดยสารที่เดินทางผ่านท่าอากาศยานในสังกัด AOT 6 ท่าเนี่ย 21 ล้านคนนะฮะ เขาคาดเดากันก่อนหน้านั้นว่าอยู่ประมาณสัก 20 ล้านคนอันนี้เกินขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วไม่ต้องพูดถึงช่วงปีใหม่ 2 ล้านคนหนอๆที่ AOT เขาประกาศออกมาเพราะฉะนั้นถ้าจะดูณขณะนี้ราคา AOT ขึ้นมาสูงจริงนะครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าจะวางเกมณแบบไหนอย่างไรและ AOT มีประเด็นสำคัญหนึ่งประเด็น คือเขาจะยังไม่เก็บตัวของ minimum guarantee กับ King Power นะคุณผู้ชมนะ แต่เขายังจะเก็บส่วนแบ่งอยู่ แต่ minimum guarantee หมายความว่าคนต้องเดินผ่านท่าอากาศยานเกิน66 ล้านคน ถ้าผ่านจากจุดนั้นมันคือ minimum guarantee คุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่า AOT เขาประเมินภาพปีหน้าว่า98 ล้านคน ก็หมายความว่าก็ได้จาก King Power เต็มๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะได้มากกว่า minimum guarantee ด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ เป็นตัวบ่งบอกสำหรับ AOT ไปทำการบ้านต่อกัน AAV วันนี้ถ้าถามว่าได้รับประโยชน์เต็มๆแล้วหรือยัง ในเชิง sentiment ใช่ แต่ในฝั่งของผู้บริหารคุณสันติสุขคล่องใช้ยาครับเขาก็บอกออกมาครับมันเป็นเรื่องดีแหละนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่าผู้ประกอบการสายการบินยังติดเรื่องหนึ่งเรื่องของการผ่อนคลายหรือการจำกัดโควต้าการบินเข้าสู่มณฑลต่างๆ ที่ในฝั่งของ กรมการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนเนี่ยเขากำหนดอยู่ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าเปิดแล้วแหละเตรียมประกาศเปิดเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าบอกให้ต่างประเทศเข้ามาได้ในประเทศออกไปได้ นั่นหมายความว่า เขาก็จะได้รับเต็มๆและตอนนี้เครื่องบินมีพร้อม จะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ผลักดันตัว AAV เดี๋ยวผมก็จะตามเรื่องราวตรงนี้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนี่คือเชิงของพื้นฐานเลยนะคุณผู้ชมนะที่เราเอามาพูดคุยกัน